ขอบคุณครับท่านประธานกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับ คือความจริงผมไม่ได้สนใจอันนี้เลยนะครับเพราะว่าคณะกรรมการเนี่ยเป็นยังไงเลยไปดูในพรบ เก่านะครับ เขาเขียนว่าคณะกรรมการพิจารณา <coughs> ค่าตอบแทนผู้เสียหายและทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา ก็ประกอบด้วยท่านปลัดกระทรวงผู้แทนสำนักตำรวจแห่งชาติ ผู้แทนศาลยุติธรรมอัยการสูงสุดกระทรวงการคลังกรมปกครองเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ซึ่ง อันนี้เป็นไปตามมาตราเจ็ด แล้วก็มาตราแปดก็คือ อำนาจและหน้าที่พิจารณาอนุมัติค่าตอบแทน หรือค่าใช้จ่ายตามพรบนี้เสนอความเห็นต่อรัฐมนตรี ที่ ในการใช้มาตรการคุ้มครองเนี่ยนะครับ สามถ้ายังสงสัยก็มีหนังสือสอบถามหรือเรียกบุคคลมาให้ถ้อยคำได้ หรือส่งให้ ผู้เกี่ยวข้อง หาข้อมูลเพิ่มเติม อันที่สี่คือปฏิบัติ ตามวัตถุประสงค์ตามที่กำหนดไว้ ในพรบนี้ผมดูแล้วมันไม่เกี่ยวกันนะฮะ อัยการก็ว่าไปอัยการนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเขา มีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องเมื่อกี้ท่านอัยการก็บอกว่าไม่ฟ้องนี่ก็เป็นเพราะว่าอาจจะหลักฐานไม่พอแต่หมายความว่ายังย้อนกลับมาได้ส่วนมีคำสั่งยุติคดีนี่ก็คือเรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมเห็นว่าเราจะมีเขียนได้ว่าคณะกรรมการพิจารณาแล้วข้อเท็จจริงผู้ต้องหาไม่ได้กระทำผิดหรือกระทำของผู้ต้องหาไม่เป็นความผิด อันนี้เป็นการกรองสลับจ่ายเงินครับคงไม่ได้ไปเกี่ยวอัยการเท่าไหร่ แต่อัยการก็ยังสามารถที่จะมาพิจารณาอีกได้อีกอันนี้ก็เป็นการที่จะป้องกันพวกที่ เหยื่อปลอมนะครับผมเห็นว่ามันก็ยุติธรรมดีนะครับเพราะผมเป็นด้วยคณะกรรมการเสียงข้างมากนะครับขอบคุณครับ
ครับก็จะเป็น